ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนมากินข้าวกับตาถาเด้อนี่ ก้อยแมง แคง จักรจันทร์ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวค่ะ นี่ค่ะ มีลวกผักมีอะไรเยอะแยะ
มากินข้าวด้วยกันเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อกินข้าวค่ะ แต่ไม่ให้เห็นยายหรอก ยายกินข้าวบ่อร่อย ให้เห็นตาถาไปโลด
เพิ่งกินครั้งแรกจักรจันทร์ เพราะมันยังไม่ ผลยังไม่ลงแถวบ้าน ต้องเอาที่อื่นมากินแต่ เราก็ไม่รู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า เท่านั้นเอง
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาจับมาอย่างไงเราไม่ทราบ ถ้าเราหากินเองอ่ะ ถึงจะปลอดภัย แต่เราก็ละว่าล้างอย่างดีแล้ว
มาเด้อค่ะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
อย่างดีแบบภาษาบ้านเราเนาะ แบบในเมืองเขาก็ไม่ว่าแล้วเขามี น้ำยาล้างโดยเฉพาะ
ไอ้หูหมักเลย
ไม่
หัวล้านหัวล้านหัวล้านบอกยากเลยนะ ไม่ถูกใจนี่ไม่อย่างเดียวเลยนะ จมพ่อเมียมันปะ สมพอเมียเขาทิ้งเพราะเขาพูดแบบนี้
โอ้ยมันก็ธรรมดาเลยเนาะ
ที่หน้าที่หลังก็ปรับปรุงตัวใหม่เมียถึงไม่คิดจะทิ้ง ตอนนี้ก็ยังหาเมียบ่ได้อยู่
ยืนอยู่ให้ละ
เอาไก่เป็นเพื่อน ตาถา เมียไม่มี เมียเลิกกันแล้ว
ทำตอนใหญ่บางทีมันมาเข้ากัน บางที่ก็ส้มบางที่ก็ไม่ส้มเพราะ เราก็จะกินกลับ
กินผักให้เยอะๆนะลุงถา หัวจะได้ไม่ต้องล้านเขาบอก
มันเก๋ไปอะไรก็ หมดแต่ก่อนก็ไม่ได้ร้านนะ
อุ้ย ตำมะเขือชุบเขือกินเด้อ มื้ออื่น เจ้าไม่กินก็อยากคอย
ชุบโอเคนั่นแหละ ไม่เห็นหมด
เพราะ
ตำห้าลูกก็ไม่หมด
มัน อย่าไปเอาเยอะเจ้
มาเยอะก็ต้องตามครึ่งลูก
มีน้องสองตัวมาอยู่นำนะมึง ง่ายบ่
มันจะเลิกหนังเลยสิ เลิกหนังตัวเล็ก
แมวกิน แมวกินไก่ ต้องเอาข้าวมาเก็บไว้ในบ้าน
บอกให้ดูนะ เท้าสกปรก
โอ้ยซีเรียส
เดินอยู่นั่นแหละ
มันติดคนไก่อ่ะ ไปแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ